หลังจากหมักจบนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นน้ำยาสตาร์แซนนะครับ เอาไว้ฆ่าเชื้อ พวกภาชนะพวกขวดนะครับ ที่จะสัมผัสกับเนื้อเบียร์ของเราที่เราหมักจบนะครับ น้ำตาลเดกโตสนะครับ ตัวนี้ก็ผสมน้ำร้อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำตาลเดกโตสก็ซื้อจาก Lazada ทั่วไปนะครับ ก็เป็นการบรรจุขวดนะครับ ก็ใส่ น้ำตาลลงไปนะครับ ใส่ไปแบ่งให้เท่าๆกันครับ มันมีสูตรคำนวณอยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้ลงรายละเอียด ตัวนี้ก็ ใช้การลักน้ำนะครับ เป็นสายยางดูดน้ำจากถังเบียร์มาใส่ขวดแบบนี้นะครับ นี่ก็ภายในถังเบียร์นะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ตะกอนนะครับ อันนี้เอาทิ้งนะครับ อย่าดูดเอาตะกอนเข้าไปเยอะนะครับ ตัวนี้บรรจุขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำตาลที่เราใส่เข้าไปนะครับ มันจะเป็นอาหารให้ยีสต์นะครับ เวลายีสต์กินน้ำตาลมันจะตกตะกอนขาวๆที่